คงต้องกลับไป
เอ้ ย
ก่อนว่า
เอายเกมที่เก่าที่สุดเกมที่เด็กที่สุดโอ้ย เกมที่เด็กที่สุดเลยบอกว่าเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย
ส่วนข่าวต่อไปขออนุญาตเรียนว่าเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพยายามทำร้ายตัวเองแต่ว่านำเสนอเพื่อเตือน
เหี้ยเลย นี่ครับผมจะเล่นแต่ ไอ้นี่เนี่ยเลเวล10เออได้เล่นแต่เลเวล10
นั่งอยู่บนราว
เออด่านแรกมันก็ง่ายๆนะเว้ย ง่ายๆมาก
ด้วยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
ไอ้หัว โอ้ย เออเอาผักชีมาผักชีน้ำแข็ง อะไรวะ
น้องลงมาได้สำเร็จแล้วนะคะ
โอ้สปีดอะไรนะมันมีคนมาแบบว่าเฮ้ยอยากให้เราเล่น Goat Simulator ใช่แต่ผม กำลังโหลด อยู่ต้องอดทนรอ ทลอ อดทนรอโอเค เออ อายุแค่10ขวบเองโห อายุแค่10ขวบ ไอ้นะอันนี้มันมีไอคนนั้นมันบอกว่าเล่น Goat Simulator หน่อยครับพี่มัน <laughs> คิดว่าเราเป็นคนโตไงโอ้โห คิดว่าเราเป็นคนโตเขาน่าจะไม่รู้ว่าเราเป็นเด็กอยู่อายุ10ขวบ เนี่ย เกมวัยเด็กที่ใครๆก็ต้องเล่นอยู่แล้ว ใช่ ตอนเด็กๆนี่คือเล่นในคอมอยู่ เว้ย อะไรวะนั่นมันกระตุกวะ ทำไมมัน What is that? อย่าเฮ้ย โปเตโต้มวย อะไรเนี่ย ยังมาไม่ได้เลยเว้ย กระโดด260องศาในการหลบโปเตโต้ไม้ โอ้หัวขาด หัวขาดใช่ขวด เจอหัวกระแปงเลย เอาหัวกระมังมาทำเพื่อ กระมังไม่ตายอีกกูโอเคเรียบร้อยหัวมันหาย หัวกระมังหาย เออ ทำไมผมต้องเอาอันนี้อยู่ข้างหลังเลย เพื่อ อะไรวะ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ โอ้ยทำไมมันกระตุกโอ้ยกระตุก กระตุก มันกระตุกดูนี่
และระบายลงท่อสาธารณะ ส่งผลให้มันมีน้ำปูนรวมไปถึงทรายและก็หินนะคุณผู้ชมไปอุดท่อระบายน้ำมันก็เลยน้ำไม่ไหลแล้วขังอยู่แบบ
โอเค ไปก่อน โอ้ด่านแรกๆก็ง่ายๆเพราะด่านหลังๆนี่คือยี่
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เมืองพัทยา
เนี่ยมัน
แล้วก็พบว่าระบบระบายน้ำ
กระตุก กระตุก
เล็ก
ปุก กระตุกเลย
มัน ไม่รองรับ
โอ้โห
ได้
โอ้เอาผักชีมาทำพี่ทำเพื่ออะไร เอาหัวกระแป๋ง เอาผักชีไปให้หัวกระแป๋งกินดีกว่า เอาไม่ตาย ทิ้งเลย โอเคเอาแค่สองด่านเอาแค่สองด่านก่อน ซอมบี้ฮาร์ดโอ้โห เอาแค่สองด่านนี่ไหมว่ามันกระตุกเกินอะ โอ้โห มันกระตุกเกิน มันก็เกินไปนะเว้ยภาคสองนี่คือก็ยังใช้ได้อยู่
ออกจากการให้ชัดเจนก็ให้เวลา30 วันนะครับหากไม่ดำเนินการตามคำสั่งก็จะใช้มาตรการทางกฎหมายขั้นเด็ดขาดต่อไปด้วยนะครับ ส่วนข่าวต่อไปคุณผู้ชม
โอ้ย
เตือนภัยกันหน่อยนะคะแม่ค้าแม่ขายต้องระวังช่วงนี้เพราะว่าพอจะให้ลูกค้าโอน
ยังโยนยุงกัดอีกโว้ย นะพ่อเอ้ย ดุง ดุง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  ดุง
ผู้ชมไปดูกันหน่อยความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดนะคะพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแม่ค้าเขาบอกเจอแม่ค้ามิจฉาชีพแฝงตัวมาเป็นแม่ค้า
ลำเบย อู้ อู้
จ่ายแบงค์พันปลอม
เรียบร้อยดำปิ๊บปี
เลยนะคะแล้วก็
จงดำปิ๊บปี ปิ๊บปีซัก
ไทยค่ะที่บอกว่าเจอธนบัตรปลอมในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยาปีนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะคะอย่างภาคเหนือเนี่ยเจอ50ฉบับ
เอาไปคือ เอาปฏิโทอติเทเทโท อนัตปัตคือเย
เจอเยอะเลยเชียงรายเนี่ย28ฉบับนะคะเชียงใหม่
โอ้ย
16ฉบับนะคะแล้วส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยเลือกปลอมแบงค์พัน
โอ้ยเมื่อไหร่จะจบด่านวะเนี่ย เฮ้ยนานเกิน
เวลาปลอมทีโอ้โหได้เงินเยอะอะนะแม่ค้าก็บอก
กระจุก วันกระจุกอย่างเงี้ยโอ้โห
จ่ายนะคะว่าเลี่ยงการสแกนจ่ายไปก่อนเพราะไม่อยากถูกอายัดบัญชีกลายเป็นหนักกว่าเดิมมาเจอปัญหาแบงค์ปลอมนะคะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เนี่ย
พลาดก็คืออะไรรู้ไหมคะไม่ทันได้สังเกต
นี่มัน อันนี้ได้
เนี่ยอันนี้เทียบให้คุณผู้ชมดูทั้งหมดเนี่ย
จะกินผักชีเหรอไม่มีทาง
คือแบงค์จริงเราดูตาเปล่าแบบนี้ไม่ได้จับเนี่ยแทบแยกไม่ออกแล้วที่แม่ค้าเขาฟ้องก็คือว่ารอบนี้นะคะปลอมมาค่อนข้างแนบเนียนเนี่ยค่ะใช่แล้วบางทีนะแม่ค้าบอกว่าลูกค้าเยอะไม่ทันได้ตรวจสอบ
ไป โอ้ โอ้ย เล่นพืชประชาซอมบี้ตอนเด็กๆ EP แรกต้องเล่นเวล10เท่านั้นนะโอ้โห EP แรกเลยว้าวเป็น EP แรกที่ผมนั้นได้ทำพืชประชาซอมบี้ แข่งเขารวยคองควยคองควยแทน นักประดิษฐ์จากอีสาน เอาระเบิดเชอรี่ไปแดก ตุ๊ก โอ้ย ตอนเด็กๆ เราก็ยังทำโปรแกรมอะไรไม่ได้หรอก โอ้ ยังเป็นเด็กจูดี้อยู่เลย อะไรวะ โอ้ย มันมา มันจะแดก มันจะกินผักชี เอา โอ้ what the fuck โอ้โห โอ้โห โอ้ เอา เอา what the fuck is that เลย โอ้โห
เอากางเกงมาใส่เนี่ย
อะ อะไร เออ บักหำ เจอระเบิดไป เจอระเบิด กับระเบิดเนี่ย รอนานเกิน เรียบร้อย ดำปิ๊ดปี๋ Sigma boy มาก sigma boy ข้างล่างนี่ ตูมเลย ตุ๊ก power power อีก โอ้ เรียบร้อย วอลนัทเราเหวอแล้ว โอ้ย ไอ้ชายชายอูอีตีชู โอ้ คลิปนี้มันจะนานแน่นอนเลย โอ้โห 8 นาทีแล้ว โอ้โห รู้ได้ไง <laughs> 8 นาที โอมานะกำลังจะเคารพธงชาติ โอ้ย โอ้ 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 what the fuck is that? ไอ้ตายเชฟอีดีชู โอ้ โอ้โห ไม่นะ ไม่ ไม่จริง กำลังจะเคารพธงชาติแล้วสินะ 18 นาฬิกา ประเทศไทยกินปลาร้าไม่เบื่อหรือไง
โอ้ย จะยิงไม่ยิง เล่นเลย
สำนักข่าววันนิวส์
เย้เย้กำลังจะโอ้โหเคารพธงชาติก่อนเนาะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
My gosh เสียงโอ้ ต้องตายจบจบ จบจบไป ตายนะ ตายซะดี เอา มันยังกระตุกอีกโอ้ย จะจบไหมเนี่ย เออเรียบร้อย เออสำหรับใครอยากให้เราเล่นเกม Goat Simulator หรือว่าให้เรานั้น ทำ EP 2ต่อในการเล่นพืชปะทะซอมบี้เลเวลที่ 10โอเคสำหรับคลิปนี้ขอ bye bye นะจัน นะ เก็บถุงเงินจากซอมบี้และได้เงินดาวมาโอ้ว้าว แล้วเดี๋ยวนะ620